สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ผมแปลมาจากช่อง Be Inspired โดยชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ God is sending you signs eleven eleven and Synchronicity สำหรับชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ พระเจ้าส่งสัญญาณมาให้คุณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด และเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ เอาละครับ เรามาลองฟังเนื้อหากันดูดีกว่า คาร์ล ยุงได้เป็นผู้ปฏิวัติความเข้าใจของโลก เมื่อเขาแนะนำแนวคิดเรื่อง Synchronicity หรือเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ รวมทั้งการมองเห็นตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด อาจไม่ใช่เพียงแค่เหตุบังเอิญ แต่มันสะท้อนรูปแบบหรือการเชื่อมต่อในระดับที่ลึกซึ้ง แนวคิดของเทสลาว่าด้วยเรื่องของการเชื่อมโยงพื้นฐานของทุกสิ่งผ่านพลังงาน สามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการทำความเข้าใจกับช่วงเวลาที่ปราศจากเหตุผล อย่างการเห็นตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด บนนาฬิกา อาจมีความสำคัญที่ลึกซึ้ง มันสามารถถูกมองว่าเป็นการจัดตำแหน่งของพลังงานภายในและพลังงานภายนอก เทสลาสามารถอธิบายได้ว่าตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้แสดงให้เห็นถึงคลื่นความถี่หรือการสั่นสะเทือนเฉพาะ ซึ่งดึงดูดความสนใจของเราชั่วขณะหนึ่ง จนบังคับให้เราพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่สำคัญเอามากๆ ในมุมมองของเทสลานั้น จักรวาลสื่อสารผ่านพลังงาน และการมองเห็นตัวเลขอย่าง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สามารถเป็นตัวบ่งชี้ภาษาของจักรวาลได้เพียงครู่หนึ่ง ส่วนยุงนั้นหลงไหลในเรื่องของเหตุบังเอิญประจวบเหมาะที่เกิดขึ้นจากการสำรวจจิตใจ และมีปฏิสัมพันธ์ที่มีมาตลอดชีวิต โดยได้รับอิทธิพลมาจากการศึกษาปรัชญาของชาวตะวันออก ควอนตัมฟิสิกส์ และความลึกซึ้งของจิตไร้สำนึก ยุงนั้นได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่ามีสิ่งที่เป็นรูปแบบของภูมิปัญญาจักรวาล อยู่ภายใต้โลกความเป็นจริง ที่ซึ่งสสารและจิตใจดำรงอยู่ร่วมกัน เขาเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆในโลกภายนอกสามารถสะท้อนมาจากสภาวะภายในของบุคคลนั้น โดยเฉพาะในระหว่างช่วงเวลาสำคัญของอารมณ์ หรือการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและสภาวะอารมณ์ ยุงบอกว่าเหตุบังเอิญประจวบเหมาะหรือ synchronicity เป็นมากกว่าความบังเอิญ แต่มันเป็นวิถีแห่งจักรวาลที่สื่อสารกับเราผ่านทางสัญญาณ สัญลักษณ์และเหตุการณ์ต่างๆ ยุงเองนั้นได้เล่าถึงตัวอย่างที่น่าทึ่ง ในระหว่างเซสชั่นการบำบัดที่ผู้ป่วยเล่าถึงความฝันที่เธอมีเกี่ยวกับแมลงปีกแข็งสีทอง เป็นสัญลักษณ์ที่เธอมองว่ามันคือสิ่งที่สูงส่ง แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเธอเลย ทันใดนั้นระหว่างที่เธอกำลังเล่าเรื่องก็มีเสียงเคาะที่ดังมาจากหน้าต่างและเมื่อเปิดหน้าต่างออกก็พบด้วงกว่างที่เป็นแมลงเปลือกแข็งบินเข้ามาในห้อง สำหรับยุงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่มีความหมายเชื่อมโยงโลกภายในและโลกความเป็นจริงภายนอกเพื่อมาอธิบายผ่านปรากฏการณ์ทางพลังงาน ในดินแดนของพลังงานนั้นต้นแบบหรืออาร์คีไทป์ได้มีบทบาทที่สำคัญสัญลักษณ์หรือธีมแห่งจักรวาลเหล่านี้เปรียบเสมือนฮีโร่พระมารดาผู้เฒ่าผู้ทรงปัญญาที่ดำรงอยู่ในสิ่งที่ยุงเรียกว่าจิตไร้สำนึกแบบองค์รวมที่แบ่งปันไปในหลากหลายวัฒนธรรมและหลายห้วงเวลาที่จะเกิดขึ้นเมื่อบุคคลได้ผ่านประสบการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง บ่อยครั้งที่ต้นแบบเหล่านี้ได้เปิดการทำงานอันส่งละลอกคลื่นไปสู่โลกกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือมันคือพลังที่ได้เปิดการทำงานที่ดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คนที่สะท้อนตรงกันกับมันและปรากฏออกมาเป็นเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ แต่เราจะทำความเข้าใจเหตุบังเอิญประจวบเหมาะนี้ได้อย่างไร กุญแจสำคัญคือการตระหนักรู้และการตีความเช่นความฝันความบังเอิญประจวบเหมาะที่เป็นปริศนาเป็นคำใบ้ที่เป็นเบาะแสเกี่ยวกับสภาวะทางอารมณ์หรือสภาวะทางจิตวิญญาณของบุคคลนั้น มันจะกลายเป็นกระจกที่สะท้อนถึงพลวัตของจิตไร้สำนึกและนำเสนอโอกาสแห่งการเติบโตหรือการเปลี่ยนแปลง เราจำเป็นต้องเอาใจใส่เปิดกว้างและเต็มใจเพื่อที่จะเจาะลึกความหมายเบื้องหลังเหตุการณ์และเปิดเผยความสำคัญของมัน การฝึกฝนในการแปลความเหตุบังเอิญประจวบเหมาะนี้เปรียบได้กับการถอดรหัสของภาษาลับที่นำไปสู่ความเข้าใจที่ดีกว่าของตนเองที่มีต่อโลกใบนี้ แนวคิดเรื่องความบังเอิญของยุงได้เปิดผ้าม่านที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้สำหรับความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างจิตใจและจักรวาลมันบ่งบอกว่าเราอาศัยอยู่ในโลกที่มีการเชื่อมโยงกันและมีความหมายมากกว่าที่ตาเห็นบนโลกที่เหตุการณ์ความคิดและอารมณ์ต่างๆผสมผสานกันไปด้วยพลังงานที่ลึกลับแต่มีจุดมุ่งหมาย หากเราดำเนินชีวิตอันซับซ้อนด้วยการทำความเข้าใจแนวคิดเกี่ยวกับเหตุบังเอิญประจวบเหมาะมันจะสามารถใช้เป็นเข็มทิศเพื่อนำพาเราไปสู่สภาวะที่รู้แจ้งแห่งสภาวะในการเป็นที่มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเรามาเจาะลึกถึงตัวอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงที่นำไปสู่แนวคิดที่น่าสนใจนี้มาสู่ชีวิตกันดีกว่า ความฝันและความจริง ลองจินตนาการว่าคุณได้ฝันถึงเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พูดคุยกันมาหลายปี ความฝันนั้นช่างชัดเจน เสมือนจริง ราวกับเป็นการส่งข้อความ แล้วพอวันถัดไป เสียงโทรศัพท์ของคุณก็ดังขึ้น และกลายเป็นเพื่อนคนนั้นติดต่อมาหาคุณ เรื่องนี้ได้เกิดแรงกระตุ้นทางอารมณ์ที่รุนแรงของความฝัน และการโทรศัพท์ที่ตามมา มันทำให้เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ อันแสดงให้เห็นถึงเมื่อโลกภายในและโลกภายนอกบรรจบกันอย่างมีความหมาย การเผชิญหน้าของสัตว์ คุณกำลังต่อสู้กับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ด้วยการไตร่ตรองว่าควรจะเลือกเส้นทางใด แต่แล้วจู่ๆก็มีนกฮูกบินตัดหน้าคุณไป ในระหว่างที่คุณกำลังเดินเล่นอยู่ ในหลากหลายวัฒนธรรม นกฮูกนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา นี่อาจเป็นสัญญาณจากจักรวาลเพื่อเข้าถึงภูมิปัญญาภายในของคุณก็เป็นได้ การมองเห็นตัวเลขซ้ำๆ การมองเห็นตัวเลขซ้ำๆมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง หรือสภาวะทางอารมณ์ที่เปลี่ยนไป สมมุติว่าคุณกำลังจัดการกับช่วงเวลาที่เป็นความท้าทายพิเศษในชีวิต บางทีคุณอาจกำลังใคร่ครวญถึงการเปลี่ยนแปลงอาชีพการงาน หรือคุณอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน แล้วคุณก็สังเกตเห็นลำดับหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด โผล่ขึ้นมาทุกๆที่ อาจเป็นในโทรศัพท์เมื่อคุณได้ดูเวลา จากนั้นคุณก็เห็นมันบนป้ายทะเบียนรถ ขณะที่รถกำลังติด ที่สุดก็เป็นใบเสร็จรับเงินของการช้อปปิ้ง ที่ยอดรวมเท่ากับตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัวเลขซ้ำๆเหล่านี้ทำให้เกิดความรู้สึกที่นอกเหนือไปกว่าแค่เพียงความอยากรู้อยากเห็น ราวกับว่าจักรวาลกำลังพยายามจะบอกอะไรกับคุณ บางคนก็ใช้การตีความลำดับตัวเลขเหล่านี้ โดยใช้กรอบความเชื่อของศาสตร์แห่งตัวเลข ซึ่งเป็นความสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์ หรือลี้ลับระหว่างตัวเลขกับโลกตามธรรมชาติ ในศาสตร์แห่งตัวเลขนั้น เลข สิบเอ็ด ถือเป็นตัวเลขที่พิเศษ เป็น Master Number ที่บ่งบอกถึงพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ปัญญาญาณ การหยั่งรู้ และการรู้แจ้ง เมื่อตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันได้ถูกตีความว่า เป็นการโทรปลุกเพื่อปรับแต่งเข้าสู่ภูมิปัญญาภายในของคุณ หรือเพื่อให้ความสำคัญกับโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้น สำหรับบางคน ตัวเลขที่ซ้ำกันอื่นๆ ทำหน้าที่เป็นจุดยึด เพื่อย้ำเตือนให้พวกเขาอยู่ในปัจจุบันขณะ และมีสมาธิในความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องง่ายมากที่จะหมกมุ่นอยู่กับการคิดถึงอดีต หรือเกิดความวิตกกังวลต่ออนาคต การดูลำดับตัวเลขซ้ำๆ สามารถทำหน้าที่เหมือนการแตะที่ไหล่เบาๆ เพื่อบอกให้คุณหยุดพัก หายใจแล้วกลับเข้าไปใหม่ อย่างไรก็ตาม การตีความตัวเลขที่เห็นซ้ำๆ สามารถเป็นเรื่องส่วนตัวที่ลึกซึ้ง และอาจแตกต่างกันไปในแต่ละคน สิ่งสำคัญก็คือ สภาวะอารมณ์ หรือสภาพจิตใจของแต่ละบุคคล ในขณะที่ตัวเลขปรากฏออกมา เสียงสะท้อนของตัวเลขอาจปลดล็อกข้อมูลเชิงลึกตามสัญชาตญาณ หรือเสริมการตัดสินใจที่คุณกำลังจะทำในเรื่องที่สำคัญกับตัวคุณ ตัวเลขเหล่านี้จะมีความหมายก็ต่อเมื่อคุณได้โต้ตอบกับบริบทของชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์และสถานะภายในของคุณ บุคคลที่คลางแคลงใจอาจแย้งว่า สมองของเรานั้นมีการเชื่อมโยงในการรับรู้รูปแบบและกำหนดความหมายให้กับสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นการอธิบายตัวเลขที่ซ้ำๆกันจึงเป็นรูปแบบหนึ่งของอคติทางปัญญา แต่แม้ว่าคุณจะยอมรับมุมมองที่เป็นข้อสงสัยก็ตาม ผลกระทบทางอารมณ์และการปรากฏขึ้นของตัวเลขเหล่านี้ในชีวิตคนเราบ่อยๆ ก็ต้องการคำอธิบายที่เกินกว่าเรื่องของความบังเอิญเพียงเท่านั้น เรื่องของเพลงและข้อความ ดนตรีและข้อความมีวิธีการสัมผัสจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใคร ลองจินตนาการว่าคุณเพิ่งผ่านการเลิกรากับใครบางคน และสงสัยกับการตัดสินใจของตัวเอง ทันใดนั้น จู่ๆก็มีเพลงตรงกับสภาวะของอารมณ์คุณได้ถูกเล่นขึ้นมา เหมือนเป็นการส่งข้อความจากจักรวาลที่สอดคล้องและเข้าใจคุณเป็นอย่างดี การได้พบใครบางคนโดยบังเอิญ คุณอาจกำลังตกงานและกำลังกังวลเรื่องของอนาคต ขณะที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟ ครุ่นคิดว่าจะเอายังไงต่อไป แล้วคุณก็บังเอิญมีบทสนทนากับคนแปลกหน้า ที่บังเอิญกำลังมองหาใครสักคนที่มีทักษะเหมือนคุณ การพบกันในครั้งนี้ดูเหมือนห่างไกลกับคำว่าความบังเอิญ และทำหน้าที่เป็นสัญญาณนำทางได้อย่างทันท่วงที สัญญาณในธรรมชาติ ในห้วงเวลาแห่งความสับสน คุณได้พบกับฝนดาวตกซึ่งหาดูได้ยาก เหตุการณ์จากสวรรค์ในครั้งนี้ได้บังคับให้คุณไตร่ตรองกับสถานที่ของคุณในจักรวาลที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นการโทรปลุกเชิงสัญลักษณ์ เพื่อประเมินทิศทางชีวิตของคุณในแบบใหม่ การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิต คุณกำลังดิ้นรนกับปัญหาสุขภาพ คุณได้เจอกับใครบางคนที่ผ่านการทดสอบแบบเดียวกัน และให้คำแนะนำที่มีคุณค่า มันรู้สึกราวกับว่า จักรวาลได้ส่งคุณมา ทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์ในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด ความฝันเสมือนจริง หรือ lucid dream ความฝันที่เสมือนจริง เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น บริเวณขอบเขตของจิตสำนึกและจิตไร้สำนึกของเรา ความฝันเสมือนจริง คือความฝันที่ผู้ฝันตระหนักว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ และยังสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมในฝันของเขาได้อีกด้วย หากมองครั้งแรก เหตุบังเอิญประจวบเหมาะและความฝันเสมือนจริง อาจดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน อย่างไรก็ตาม ทั้งสองอย่างนี้ได้เชื้อเชิญให้เราเข้าไปสำรวจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ระหว่างจิตสำนึกที่เชื่อมโยงต่อกัน และขอบเขตที่กว้างขวาง ระหว่างประสบการณ์ภายใน และความเป็นจริงภายนอก ทั้งเหตุบังเอิญประจวบเหมาะและความฝันเสมือนจริง ดำเนินการในดินแดนที่ไม่อาจหาคำอธิบายที่มีเหตุผลมาประกอบได้ เหตุบังเอิญประจวบเหมาะคือการเต้นรำของเหตุการณ์ภายนอกที่เชื่อมโยงกับความหมายอย่างประณีต ขณะที่ความฝันเสมือนจริง เป็นเสมือนสนามเด็กเล่นสำหรับจิตสำนึกในขอบเขตของจิตไร้สำนึก เมื่อนำสองอย่างมารวมกันทำหน้าที่เป็นเสมือนจุดที่ชี้ให้เห็นความเข้าใจแบบบูรณาการของจิตใจเรามากขึ้น หนึ่งในแง่มุมที่น่าสนใจที่สุดของความฝันเสมือนจริง คือความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจในความคิดสร้างสรรค์และแนวคิดที่ใหม่เอี่ยม นิโคล่า เทสลา อัจฉริยะทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้กล่าวถึงในบริบทของเหตุบังเอิญประจวบเหมาะได้กล่าวไว้ว่า เขาได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์มากมายในสภาวะที่คล้ายกับความฝันเสมือนจริง เทสลาใช้เทคนิคของการนั่งเก้าอี้อยู่บนแผ่นโลหะและถือบอลไว้ในมือ ขณะที่เขาพลอยหลับไป มือของเขาจะคลายออก ลูกบอลก็จะหลุดมือ กระแทกแผ่นโลหะ และปลุกเขาให้ตื่นขึ้น สิ่งนี้ทำให้เทสลาล่องลอยอยู่ในช่องว่างระหว่างการตื่นและการหลับ ที่จะเห็นภาพอุปกรณ์ และทฤษฎีที่ซับซ้อน ที่จริงแล้วไม่ใช่เทสลาเพียงคนเดียวที่มีประสบการณ์แบบนี้ มีผู้ที่ทรงอิทธิพลทางความคิดมากมายอ้างว่าความฝันเป็นบ่อเกิดของแนวคิดอันยิ่งใหญ่ พอล แมคคาร์ทนีย์เขียนเพลงที่ได้มาจากความฝันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าทึ่ง เขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง พร้อมด้วยท่วงทำนองที่สมบูรณ์แบบอยู่ในใจของตัวเอง ทำนองเพลงนี้เป็นสิ่งที่หลอกหลอนในจิตใจ จนครั้งแรกเขาเชื่อมั่นว่าเพลงนี้จะต้องมีอยู่แล้วแน่ๆ เขาก็เลยไปเล่นทำนองเพลงนี้ให้หลายๆคนฟัง และถามว่าจำเพลงนี้ได้ไหม แต่ไม่มีใครรู้จักหรือจำได้เลย เขาเลยยอมรับว่าเพลงนี้จะต้องเป็นเพลงต้นฉบับแน่ๆ และเพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงตำนานที่ชื่อว่า Yesterday ทุกวันนี้เพลง Yesterday เป็นเพลงที่มีคนร้อง cover มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเพลงที่ได้มีการบันทึกเอาไว้ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของความฝันที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งมาจากพื้นที่ทางวิทยาศาสตร์ ดิมิทรี มันเดเรเยฟ นักเคมีชาวรัสเซีย ผู้กำลังดิ้นรนกับการจำแนกองค์ประกอบตามน้ำหนักและคุณสมบัติของอะตอม ด้วยความเหนื่อยล้าและสับสน เขาจึงนอนหลับไป และได้ฝันเห็นถึงตารางที่มีองค์ประกอบของธาตุต่างๆลงตัวทั้งหมดตามที่ต้องการ เมื่อตื่นขึ้นมา เขาได้จดสิ่งที่เขาจำได้ และนิมิตนั้นก็ได้กลายเป็นตารางธาตุที่เรารู้จักกันในปัจจุบันในที่สุด ความฝันของมันดาเลเยฟมีส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเคมีและสสารที่มีต่อเรา และตารางธาตุก็ยังคงเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการศึกษาและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ในยุคดิจิทัลสมัยใหม่ ความฝันยังคงกำหนดทิศทางของโลกเราต่อไป แลรี่ เพจ ผู้ร่วมก่อตั้ง Google เล่าว่า แนวความคิดในการปฏิวัติ Search Engine ของเขาได้เข้ามาหาในความฝันครั้งหนึ่ง ในตอนที่เขาอายุ ยี่สิบสอง ปี เขาฝันว่าได้ดาวน์โหลดทั้งเว็บไซต์และการตรวจสอบลิงก์ระหว่างเว็บเพจเพื่อกำหนดความสำคัญต่างๆ แล้วเพจก็ตื่นขึ้น จากนั้นเขาก็เริ่มเขียนโค้ดที่นำพาวิสัยทัศน์ของเขาให้กลายเป็นจริง ตอนนี้ Google ก็คือชื่อของ Search Engine ประจำครัวเรือน ที่จำเป็นสำหรับเราในการสำรวจจักรวาลดิจิทัลที่กว้างขวาง ความฝันเสมือนจริงและเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ ความฝันเสมือนจริงช่วยให้เรามีสติสัมปชัญญะที่โต้ตอบกับโลกภายใน ทำให้คล้ายกับจักรวาลภายนอก ได้รับการสะท้อนปรากฏการณ์ของเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ ด้วยความฝันเสมือนจริง ทำให้เราสามารถเผชิญความกลัว สำรวจสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งการมีส่วนร่วมกับบทสนทนาภายใน ที่มอบความเข้าใจและมุมมองใหม่ให้แก่เรา เหมือนกับเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ ประสบการณ์เหล่านี้มีความสำคัญเป็นการส่วนตัว และสามารถนำเสนอข้อมูลเชิงลึก ในขณะที่เรากำลังตื่นอยู่ด้วย ทั้งเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ และความฝันเสมือนจริงนี้ ได้ชี้การเชื่อมต่อในส่วนลึก ระหว่างสภาวะภายในของเราและโลกภายนอก ในแง่ของความฝันเสมือนจริง ความเป็นจริงภายในของเราได้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่แจ่มชัด เช่นเดียวกับเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ ได้แสดงให้เห็นว่าความเป็นจริงภายนอกของเรานั้น ซับซ้อนและเชื่อมโยงถึงกันมากกว่าที่เรารับรู้ตั้งแต่แรก เมื่อเราควบรวมประสบการณ์เหล่านี้ในแบบที่รวมกัน มันจะสร้างวงจรย้อนกลับที่ทำให้เราเกิดคำถามว่า สภาวะภายในของเราส่งผลต่อโลกความเป็นจริงภายนอก และในทางกลับกันอย่างไรบ้าง ครั้งต่อไปที่คุณเห็นตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด จงใช้เวลาหยุดสักครู่เพื่อไตร่ตรองสิ่งที่คุณกำลังคิด หรือกำลังทำก่อนที่คุณจะเห็นตัวเลขเหล่านี้ มันจะช่วยให้คุณเกิดสติมากยิ่งขึ้น บางคนมองว่าการมองเห็นตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือช่วงเวลาที่จะขอพร หรือตั้งเจตจำนงที่เป็นไปในแง่บวก คุณยังสามารถใช้ช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อการทำสมาธิสั้นๆ หรือหายใจเข้าออกลึกๆสักครู่ก็ได้ และกลับมาจดจ่อกับที่ร่างกาย หากคุณกำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต สิบเอ็ด สิบเอ็ด อาจเป็นสัญญาณให้คิดถึงภาพรวม ไม่ว่าคุณจะมองว่ามันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ หรือเป็นอะไรที่มากกว่านั้น จงถือว่ามันเป็นโอกาสเพื่อการตรวจสอบจิตใจ และอารมณ์ในแบบสั้นๆก็ได้ เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็จบลงแล้วนะครับ หากท่านใดชื่นชอบเนื้อหาเหล่านี้ หรือมีข้อคิดเห็นอันใด ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอความสุขความเบิกบานจงบังเกิดกับผู้ที่ฟังทุกๆท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ อ้อ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ